จิ้งจอกเฒ่า 12 กุมภาพันธ์ 2569 แถวบนจิ้งจอกเฒ่า ขอบอกนะ ขณะนี้ต้องเล่น ต้องซื้อหุ้นใหญ่เท่านั้น แถวบน 10 ตัวแรกที่ซื้อขายมากที่สุด ด้วยพลังเงินตราต่างประเทศ ยังคงไหลเวียน วนเวียน วันนี้เล่น NEX ควรมีสติ วันนี้จะเล่น จะซื้อหุ้น NEX Point หรือ NEX ก็ควรมีสติ ด้วยราคาปรับตัวขึ้นมาแล้ว 3 วัน มาแบบต่อเนื่อง ด้วยแรงเก็งกำไร BKGI FC เริ่มกลับมา จิ้งจอกเฒ่า เห็นการเปลี่ยนไม้ เปลี่ยนมือของหุ้น BKGI ในตอนนี้ สาวกหรือ FC หุ้น BKGI น่าจะทยอยกลับมาเล่นเก็งกำไรแล้ว สำหรับงบปี 68 ก็คงมีกำไร บนเงินที่ได้จาก IPO สำหรับใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน ยังมีมากถึง 171 ล้านบาท โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com